ส่อง 3 สมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องน่าจัดรองรับ 5G ในงบหมื่นกลาง ส่อง 3 สมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องน่าจัดรองรับ 5G ในงบหมื่นกลาง สวัสดีครับมาพบกับผม Team Review อีกแล้วนะครับในคลิปนี้ผมก็ขอมาส่อง 3 สมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องน่าจัดรองรับ 5G ในงบหมื่นกลางมาเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะครับว่าจะมีรุ่นไหนน่าจัดบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเริ่มกันที่รุ่นแรกกับ Samsung Galaxy A42 5G มีราคาอยู่ที่ 11,990 บาทมาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับตัวเครื่องมีขนาด 164.4 คูณ 75.9 คูณ 8.6 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 193 กรัมหน้าจอแสดงผล Super AMOLED Infinity U Display ขนาด 6.6 นิ้ว ความละเอียด HD+ 720 คูณ 1,600 พิกเซล อัตราส่วน 20:9 ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 750G Octa Core ให้แรมมาที่8 กิกส่วนรอมให้มาที่118 กิกรองรับหน่วยความจำเสริมแบบ micro SD สูงสุด1 TB ระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย One UI ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว Quad Camera มีทั้งกล้องตัวแรกเป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด8ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.2 สามารถเก็บภาพมุมกว้างสุด 123 องศา กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์ macro ความละเอียด5ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.4 ถ่ายภาพระยะใกล้สุดที่ 4 เซนติเมตร กล้องตัวหลักเป็นเลนส์ Wide Angle ความละเอียด 48 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 1.8 กล้องตัวที่ 4 เป็นเลนส์ Depth ความละเอียด5ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.4 ครับส่วนกล้องหน้าความละเอียด 20 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.2 มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ USB Type C ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จไว 15 วัตต์ Fast Charging ด้วยครับมาต่อกันกับสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องน่าจัดรองรับ 5G ในงบหมื่นกลางรุ่นที่ 2 กันเลยนะครับกับ Xiaomi Mi 10T รุ่นแรม6 GB ROM 118 GB ราคาอยู่ที่ 19,990 บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับตัวเครื่องมีขนาด 165.1 คูณ 76.4 คูณ 9.33 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 216 กรัม หน้าจอแสดงผล Dot Display ขนาด 6.67 นิ้ว อัตราส่วน 20:9 เป็นแบบ Symmetric Screen ความละเอียด Full HD Plus 1080 คูณ 2,400 พิกเซล 395 พิกเซล per inch มีค่า refresh rate ระดับสูงสุด 144 Hz รองรับมาตรฐาน HDR10 และครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 5 ครับ ใช้ชิปเซ็ตประมวลผล Qualcomm Snapdragon 865 Octa Core มีระบบระบายความร้อน Liquid Cool Technology GPU เป็น Adreno 650 ให้แรมมาที่6 GB ส่วนรอมให้มาที่ 118 GB ระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย MIUI 12 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว Triple Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony IMX A82 ขนาด 1.17 นิ้ว โครงสร้าง 6 ชิ้นเลนส์พร้อมเทคโนโลยี 4 in 1 Super Pixel ขนาด 1.6 ไมครอน รูรับแสง f 1.89 รองรับการซูมภาพไกลสุด 10 เท่าแบบดิจิตอลซูม กล้องตัวที่ 2 เป็น ultra wide ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล โครงสร้าง 5 ชิ้นเลนส์พิกเซลขนาด 1.12 ไมครอน รูรับแสง f 2.4 สามารถถ่ายภาพมุมกว้างสุด 123 องศา กล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ macro ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล โครงสร้าง 3 ชิ้นเลนส์พิกเซลขนาด 1.12 ไมครอน รูรับแสง f 2.4 สามารถถ่ายภาพระยะใกล้สุดที่ 2 เซนติเมตร ส่วนกล้องหน้าฝังบนหน้าจอเป็นแบบ In Display Camera ความละเอียด 20 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Samsung S5K 3T2 ขนาด 1.34 นิ้ว โครงสร้าง5ชิ้นเลนส์พร้อมเทคโนโลยี 4 in 1 Super Pixel ขนาด 1.6 ไมครอน รูรับแสง f 2.2 มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 2x2 MIMO Dual Band Bluetooth 5.1 และ NFC มีลำโพงเสียงแบบคู่ 1012 Super Linear รองรับพอร์ตเชื่อมต่อแบบ USB Type C ให้แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 33 วัตต์ Fast Charging ด้วยครับ สมาร์ทโฟน Xiaomi Mi 10T มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม6 GB ROM 128 GB ราคาอยู่ที่ 1990 บาท รุ่นแรม8 GB ROM 128 GB ราคาอยู่ที่ 12,990 บาทครับ สมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องน่าจัดรองรับ 5G ในงบหมื่นกลางรุ่นสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ กับรุ่น Realme X7 Pro 5G ที่มีราคาอยู่ที่ 16,990 บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด 160.8 คูณ 75.2 คูณ 8.5 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 184 กรัม หน้าจอแสดงผล 120 Hz Super AMOLED Ultra Smooth Display ขนาด 6.55 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus 1080 คูณ 2,400 พิกเซล 401 พิกเซล per inch อัตราส่วนการแสดงผลต่อตัวเครื่องอยู่ที่ 91.6%พร้อมค่า refresh rate ระดับ 110 Hz กับ Touch Sampling Rate ระดับ 240 Hz ครับ รองรับเทคโนโลยี OIS Vision Effect และครอบทับด้วยกระจกขอบโค้ง 2.5D Gorilla Glass 5 ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 1000 Plus Octa Core GPU เป็น Mali G77 MC9 ให้แรมมาแบบ LPDDR4X ที่8 GB ส่วน ROM เป็นมาตรฐานอยู่เป็น 2.1 ให้มาที่ 128 GB พร้อมเทคโนโลยี Turbo Light ระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย Realme UI 1.0 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว Quad Camera มีทั้งกล้องตัวที่ 1 ความละเอียด 64 ล้านพิกเซล พร้อมเซ็นเซอร์รับภาพ Sony IMX 686 ขนาด1ส่วน 1.72 นิ้ว รูรับแสง f 1.8 มีระบบโฟกัสภาพแบบ PDAF โครงสร้างแบบ 6 ชิ้นเลนส์กล้อง Ultra Wide Angle ความละเอียด8ล้านพิกเซล พร้อมรูรับแสงขนาด f 2.25 มุมมองกว้าง 119 องศา โครงสร้าง 5 ชิ้นเลนส์กล้อง Portrait B&W ความละเอียด2ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 และกล้อง macro ความละเอียด2ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 และระยะโฟกัสใกล้สุดที่ 4 เซนติเมตร ส่วนกล้องหน้าฝั่งบนหน้าจอแบบ In Display Selfie ความละเอียด 32 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.45 รองรับเทคโนโลยี AI Beauty มีโหมด Portrait พร้อม Bokeh Effect มีโหมด Nightscape ถ่ายเซลฟี่เวลากลางคืนได้ด้วยครับ และมีระบบป้องกันการภาพสั่นไหวสำหรับถ่ายวิดีโอแบบ UIS Video Stabilization มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือบนหน้าจอ มีลำโพงเสียงแบบสเตอริโอแบบคู่ พร้อมระบบเสียง Dolby Atmos Plus Hi-Res ครับรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi มีบลูทูธ 5.0 และ NFC มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ USB Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 65 วัตต์ Super Dart Charge อีกด้วยครับ ที่สามารถชาร์จจากระดับ 0 ถึง 100% ได้ในเวลาเพียงแค่ 35 นาทีเท่านั้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 2 3 สมาร์ทโฟน สเปคครบเครื่องน่าจัดรองรับ 5G ในงบหมื่นกลาง ถูกใจรุ่นไหน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปจัดกันได้เลยครับ